สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมีควันหลงจากศึก One Championship เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนมวยชาวต่างชาติ หลังจากที่ตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิม เปิดตัวขึ้นชกไฟต์แรกในรายการ One Championship ในรุ่นแบนตัมเวทแล้วสามารถเอาชนะน็อกนักชกชาวไอริชอย่างฌอน แคลนซี่ไปได้ในยกที่ 3 ซึ่งจากการเปิดตัวได้อย่างสวยสดงดงามของตะวันฉายในครั้งนี้ แฟนมวยชาวต่างชาติเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองจากพวกเขากันดูเลยครับ โดยแฟนมวยคนแรกนี่ได้มากล่าวถึงตะวันฉายว่า เขาช่างเป็นชายผู้เยือกเย็นที่มีทักษะในการโจมตีชั้นเลิศ ใครก็ตามที่เป็นคู่ต่อกรของเขาจำเป็นที่จะต้องระมัดระวังแบบสุดๆ รอไม่ไหวแล้วที่จะได้ดูการชกของเขามากกว่านี้ ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวว่า ทุกวันนี้มันมีนักชกมากมายเลยที่ขี้โวและน่ากวนใจ แต่ดูที่ชายคนนี้ดิ เขาแค่มีท่าทีที่เยือกเย็นแต่ว่าอันตรายและค่อนข้างน่ากลัว ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ผมไม่เคยเห็นชายที่หน้านิ่งและก็ผ่อนคลายในการชกขนาดนี้มาก่อนเลย เขาดูพึงพอใจกับตัวเองแบบสุดๆที่อยู่ในนั้น เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองว่า เขาดูผ่อนคลายมากกว่าผมที่กำลังนั่งดูอยู่บนโซฟาซะอีก ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงนักชกไทยของเราว่า ตะวันฉายเนี่ยเป็นดั่งสัตว์ร้าย นั่นมันเป็นชัยชนะด้วยการน็อกเอาท์ที่คลีนที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็น แต่ก็ต้องขอชื่นชมฌอน แคลนซี่ด้วยที่สามารถสู้มาได้ถึงยกที่ 3 ผมเองไม่คิดว่าเขาจะสามารถผ่านยกแรกมาได้ด้วยซ้ำ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวว่า นี่มันเป็นผลงานที่ไร้ที่ติเลยของตะวันฉาย แคลนซี่นั้นควรที่จะต้องแขวนนวมแล้ว ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ผมรู้สึกแย่กับฌอน แคลนซี่เลย เขาโดนหมัดหนักๆไปเยอะ หวังว่าเขาจะฟื้นกลับมาได้โดยเร็ว ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงสไตล์การชกของตะวันฉายว่า นายคนนี้ดูเหมือนพวกฆาตกรต่อเนื่องเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวว่า เขามีการเตะไปที่หัวที่รวดเร็วแบบสุดๆ มันเร็วยิ่งกว่าบางการแย็บซะอีก ส่วนคนต่อมานี่ก็มองว่า ตะวันฉายเนี่ยควรที่จะได้รับรางวัล Knockout of the Night ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงตะวันฉายว่า ผมไม่เห็นใครที่จะสามารถจัดการชายคนนี้ได้ในรุ่นนี้ เขามีทั้งพลังและก็ความแม่นยำแบบหลุดโลก ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า นี่เป็นหนึ่งในนักสู้ที่ครบเครื่องเท่าที่ผมเคยเห็น ผมชอบที่เขาเป็นเซาท์พอที่สามารถใช้อาวุธทางฝั่งขวาได้ทั้งหมด ส่วนคนต่อมาก็มากล่าวว่า ตะวันฉายนั้นเป็นอีกสิ่งหนึ่งไปแล้ว เขามีทั้งปฏิกิริยา ความรวดเร็ว ความเยือกเย็น ความแม่นยำ เขาช่างมีพรสวรรค์อะไรอย่างนี้ ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงไฟนี้ว่า เขามีสัญชาตญาณพิเศษของมวยไทยจากผลงานที่นั่น ผมหวังว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะสามารถกลายเป็นตำนานได้อย่างแสนชัย ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า เมื่อเขามาจากแสนชัยยิม ผมเองก็ไม่ประหลาดใจอะไรเลย เขาทั้งนิ่งมาก ผ่อนคลายมาก ดุดันมาก ถือว่าเป็น Fight of the Night เลย ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงนักชกไทยเราว่า ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้เสียเหงื่อเลยด้วยซ้ำ ผมจะรอดูว่าใครกันที่จะเป็นคู่ชกคนถัดไปของเขา เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองว่าตะวันฉายเนี่ยดูชกแบบผ่อนคลายได้อย่างมากตลอดทั้งไฟเลย ในขณะที่คนต่อมาก็มากล่าวเสริมว่า นอกจากผลงานแบบสายฟ้าฟาดของเขาแล้ว ร่างกายของตะวันฉายเองก็ไม่มีไขมันอยู่บนตัวของเขาแม้สักนิดเลยด้วย ส่วนคนต่อมานี้ได้มาแสดงมุมมองถึงมวยคู่นี้ว่า มันเป็นการจับคู่ชกที่ไม่เข้ากัน เด็กคนนี้ทำให้ดูเหมือนว่าเขากำลังแค่อุ่นเครื่องอยู่ ส่วนคนต่อมาก็มากล่าวด้วยว่า ในความคิดเห็นของผม ไฟนี้มันไม่เหมาะสมกันเลย ผมหวังว่าคู่ต่อสู้คนถัดไปของตะวันฉายมันจะอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับเขามากกว่านี้ เพราะโดยส่วนตัวแล้วผมไม่พบความสนุกจากการสู้กันในไฟแบบนี้เลย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่า หลายคนเห็นว่าตะวันฉายอัดคู่ต่อสู้ได้อย่างแข็งแกร่ง แต่การประกบคู่กันมันแย่ซะยิ่งกว่าไทยไฟท์ซะอีก รวมไปถึงเรื่องของขนาดที่มันก็แตกต่างที่สามารถมองเห็นได้ชัด แต่อย่างไรก็ตาม คนต่อมาก็ได้มองการต่อสู้ในไฟต์นี้ว่า มันถือเป็นไฟต์ที่ยอดเยี่ยมของคืนนั้นเลย เด็กหนุ่มคนนี้จะสามารถเป็นแชมป์ได้ในอนาคตอย่างแน่นอน ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ทุกครั้งที่ตะวันฉายออกหมัดแล้วก็เตะ ผมมักได้ยินเสียงเหมือนกับแตงโมที่กำลังถูกทุบ มันน่าสงสารคู่ชกอย่างแคลนซี่ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า เขามีใบหน้าที่มันเย็นชา และเสียงอัดคู่ต่อสู้ของตะวันฉายมันก็น่ากลัว ชายคนนี้นั้นน่ากลัวเลย แต่จากตรงนี้แฟนมวยคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า ผมคิดว่าเทนชินเนี่ยจะสามารถชนะน็อกเอาท์ตะวันฉายคนนี้ได้ แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์โต้ตอบครับว่าเทนชินเนี่ยยังไม่กล้าที่จะ rematch กับรถถังในคิกบ็อกซิ่งเลยนะ ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงการชกของตะวันฉายว่า จังหวะการชกของตะวันฉายเนี่ยมันตรงจุดเลย เกือบที่จะอยู่ในระดับเดียวกันกับเปโตรเซียนแล้ว ซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในประเด็นนี้ว่า มันเป็นเพราะว่าคู่ต่อสู้ในไฟต์นี้ของตะวันฉายนั้นขาด skill ในด้านของการป้องกัน เขาจึงโดนอัดเข้าไปในแทบทุกช็อต ผมต้องการที่จะเห็นว่าตะวันฉายจะทำได้ดีแบบนี้ไหมถ้าเขาได้เจอกับคู่ต่อสู้ที่มันเหมาะสมกัน ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้บอกความรู้สึกว่า ผมได้ดูการต่อสู้ของ One Championship มาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่วันนี้ผมเพิ่งจะสมัครติดตาม เพราะต้องการติดตามดูการเติบโตของตะวันฉาย ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงการชกไฟต์นี้ของตะวันฉายว่า นี่มันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ผมเคยเห็นในช่วงระยะเวลายาวนาน ชายคนนี้คือยมทูตที่ทำให้ผมนึกไปถึงนำศักดิ์น้อย ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงเขาไปอีกว่า ช่างเป็นสัตว์ร้ายอะไรเยี่ยงนี้ ผมจำไม่ได้เลยว่ามีนักมวยคนไหนที่สามารถชกได้คลีนและก็รวดเร็วแบบนี้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาแสดงความเห็นด้วยครับว่า ผมเองก็คิดแบบนั้น ไม่มีเลยนับตั้งแต่แสนชัย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า ตะวันฉายนั้นยอดเยี่ยมสุดๆ ตำนานได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว มาที่แฟนมวยคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ที่ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่า นักชกไทยเนี่ยจะต้องขึ้นมาครองเจ้ามวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งในรายการของ One Championship ได้ในที่สุด พวกเขาไม่ได้มีแค่นักชกเก่าระดับตำนานเท่านั้น แต่ในตอนนี้ยังเต็มไปด้วยดาวรุ่งในเจเนอเรชันใหม่เต็มไปหมด ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นบางความคิดเห็นของแฟนมวยชาวต่างชาติ ต่อชัยชนะในการขึ้นชกไฟต์แรกในศึก One Championship ของตะวันฉาย ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความผิดพลาดในการแปลณตรงจุดใด ผมเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ